สวัสดีจ้ะ มื้อนี้สิพามาทำไข่เจียวเนาะ แบบง่ายๆ ไข่เจียวมีกี่ฟอง หกฟองจ้ะ นี่ก็ตีนไปเลยนะ ใส่รสดีไป รสดีคอลอคเลียคือขี้หนูนั่นแหละ ของเวียดนาม ก็พริกไทย พอ แล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้ หรือว่าแม็กกี้เข้าไป พอ นี่ก็พอแล้ว โคเล่มัน ใส่ฮอทดอกลงไปเลยจ้ะ แล้วก็มะเขือเทศใส่เข้าไป ใส่เข้าไปจ้ะ โอเค บัดนี้ก็โคเล่มันต่อ งานนี้ จะใส่ชีสลงไปด้วยเด้อจ้ะ เป็นชีสพิซซ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยละ เดี๋ยวไปตั้งกระทะก่อนจ้ะบัดนี้ ก็งานนี้บอกได้เลยเด้อจ้าว่าไม่ใช่ไข่เจียวบ้านเฮา เนยใส่เข้าไป ไข่ใส่ลงไปเลยจ้ะ ไข่กับชีสใส่เข้าไป ไม่มีปัญหา แต่ต้องไฟอ่อนนะจ้ะ ไข่ใส่ชีสจ้ะ ตอนนี้ยังกลับบ่ได้ ถ้าสิกลับก็คือเอาจานมากลับมันจ้ะ พลิก เรียกว่า พลิกด้านมัน ใช้ไฟอ่อนสุดจ้ะ แต่ว่าน้ำที่ในมะเขือเทศเนาะ ให้มันหายเดือดปุ๊บๆ เราถึงจะมาพลิกหรือว่ากลับด้านมันจ้ะ โอเคจ้ะ คิดว่าจานนี้ก็โอเคละ เราจะมากลับด้านมัน พลิกเลย โอเคแล้วจ้า เราก็พลิกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว กลับด้านเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ใส่เนยในกระทะไปหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ลงไปเลย ก็ไฟอ่อนเหมือนเดิม ถ้าไฟบ่อ่อนเด้อ เดี๋ยวเขาจะไหม้แล้วจะไม่อร่อย อันนี้ก็เป็นต้มไก่ โอเคจ้า ตอนนี้ฉันก็กลับด้านมาอีกด้านหนึ่งแล้วเด้อจ้า ก็จะเปิดไฟอ่อนๆ จะโรยชีสเข้าไปอีกครั้งหนึ่งจ้ะ กินให้จุใจ โอเค ฝาปิดจ้ะ แล้วก็ไฟอ่อนๆ เหมือนเดิม นะ ก่อนสิ ชีสกำลังเริ่มละลายจ้ะ โรยหอมเข้าไปหน่อย เราก็จะใส่ผงเพปเปอโรนีเนาะ หรือว่าปาปริก้า ใส่เข้าไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอเค สุดยอด สัก 2-3 นาทีก็พอ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ โอเคจ้า ต่อจากไข่เจียวชีส เราก็จะมาทำส้มตำไทยแล้วจ้ะ อันนี้เส้นมะละกอจริงๆ เด้อ ก็พริกเม็ดเดียวก็พอ พริกอันนี้เผ็ดค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มีอหย่างนี่ กุ้ง แล้วก็อหย่างวะ ถั่วลิสงจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิมาเริ่มจัดการนำมันเลย พริกเม็ดเดียวนะ กับกระเทียม เริ่มปรุงเลยเด้อจ้ะ อ่ะ ถั่วลิสง บุบๆ มันไปก่อน น้ำปลามะนาว มะนาวใส่เข้าไปเลยจ้ะ ส้มตำไทยมันต้องออกหวานเปรี้ยวหน่อย เขือเทศใส่เข้าไป ตาลจ้ะ สัก 2 ช้อน ช้อนเดียวก็พอ อีกช้อนหนึ่งจ้ะ รู้สึกน้ำปลายี่ห้อนี้เข้มนะ วันนี้ก็เส้นมะละกอใส่เข้าไปเลย ตำให้คล้ายแบบสลัดนี่แหละจ้ะ เส้นมะละกอนี่ เฮาขูดแล้วแช่น้ำเย็นเอาไว้ด้วยจ้ะ เพื่อให้มันกรอบ อยากย้ายสำมะโนครัวหนีได้ครกนี่ ส้มตำไทยของเราก็ใส่กุ้งก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะ โรยด้วยถั่วลิสงเข้าไปอีก เพราะว่าถ้าตำให้เขาเจ้าเขาสิกินแบบสลัด โอเค เป็นส้มตำไทยง่ายๆจ้ะ ใส่กุ้ง ถั่วลิสงรับรองอร่อยจริงจ้ะ เมนูไข่เจียวชีสจ้ะ ทำง่าย แล้วก็อร่อย โอเคจ้า วันนี้สองเมนูของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า ไข่เจียวชีสจ้ะ แล้วก็ส้มตำไทยใส่กุ้ง แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ ถึงจังใดก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า